สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม ตัวนี้นี่เป็น Casio ตัวมาตรฐานนะครับผมเป็นนาฬิกาคุณผู้ชายนะครับผมพอดีรุ่นนี้เป็นสีใหม่นะครับสีที่เพิ่งออกมานะครับพอดีจะแพ็คของส่งให้คุณลูกค้าที่ลำลูกกาปทุมธานีนะครับก็เลยขออนุญาตถ่ายตัวจริงให้ดูสีกันนิดนึงนะครับตัวนี้นี่สีเป็นสีใหม่เป็นสีถ้าตามโค้ดจะเป็นสีน้ำเงินแต่จริงๆเวลาโดนแสงเนี่ยบางมุมเป็นน้ำเงินนะครับแต่บางมุมเนี่ยมันออกเหลือบๆเขียวนิดๆนึงนะเหมือนน้ำเงินปนเขียวหน่อยๆคือมันเป็นสีใหม่ไงเขาพยายามทำสีให้มันต่างจากสีแบบเก่าๆอะไรเงี้ยมันดูเก๋ดีแล้วบนหน้าปัดนี้ก็ใส่ลวดลายมาด้วยนะฮะเห็นไหมครับเป็นเป็นลายตารางเล็กๆนะครับคือไม่ได้ใหญ่ๆแบบเวอร์ๆมากแต่ก็คือไม่เล็กจิ๋วนะก็เล็กประมาณนึงนะครับเนี่ยดูบนลายบนหน้าปัดนะครับผมเนี่ยอ่าดูอะไรผมบอกวันที่ได้ครับเป็นนาฬิกาใช้ถ่านนะครับใช้งานง่ายๆฮะเนี่ยเออน้ำหนักไม่หนักมากครับเป็น stainless steel นะครับตัวสายนะครับผมนี่ฝาหลังนะครับกันน้ำได้นะครับระดับฝนตกล้างมือน้ำไม่เข้าแต่ไม่ใช่นาฬิกาดำน้ำโปรดอย่าไปดำน้ำว่ายน้ำลึกๆนะครับผมมีวันที่นะแน่ดูก่อน เข็มสั้นเข็มยาวตรงนี้มีแต้มพรายน้ำไว้นิดนึงนะพอมองเห็นในที่มืดเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนิดนึง อ่าเห็นไหมฮะเดินแล้วนะครับผมนี่นาฬิกานะครับผมอืมสายนะบานพับแบบแกะเอาหน้านี้แบบแกะเอา เนี่ยรวมๆดูก่อนนะครับขนาดมาตรฐานนะครับสี่สิบสามมิลคือไซส์มาตรฐานสายให้มายาวพอนะครับคุณผู้ชายที่จะซื้อแบบใช้เองหรือว่าคุณคนพิเศษจะซื้อให้ให้คนพิเศษอะไรเงี้ยนะครับสบายครับยาวมากนะครับมือยาวๆมือถึง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเซนนี่ใส่ได้นะครับผมสายยาวพอให้ตัดด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับ อ่าโอเคดูรวมๆก่อนนะครับวัสดุโอเคครับในกลุ่มราคาพันกว่าบาทนะครับหาเป็นของฝากหรือว่าใช้เองนะพี่ว่าใช้ง่ายๆนะตัวนี้โอเคนะสีมันเป็นสีใหม่ด้วยไงนะลองดูด้วยนะพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงสนใจยังไงนะครับขออนุญาตช่วงนี้ขายของนะสนใจยังไงนะครับผมรบกวน สั่งทางไลน์ได้ครับนี่ที่เขียนไว้หรือ add จากเบอร์โทรก็ได้ครับหรือถ้าอยู่ดูใน TikTok ก็ทักมาใน TikTok ก็ได้นะครับอ่าโอเคหรือถ้าจะมาซื้อหน้าร้านรบกวนอยู่ในซอยบรมราชชนนีสิบเก้าแถวปิ่นเกล้ากรุงเทพเปิดทุกวันครับ สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับไม่ปิดนะครับผมอ่าถ้าจะมาไงโทรมาเช็คของก่อนนะครับเผื่อหมดนะครับผมโอเคครับเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพี่ต้องแพ็คของแล้วทำใบประกันให้พี่เขาแล้วนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผมสวัสดีครับ